สบายดีพี่น้องสบายดี โอ้ลุงพลมาฮอด บ้านเกิดเมืองนอนลุงพลแหละพี่น้อง พี่แล้วบ้านเกิดเมืองนอนลุงพลก็อยู่ บ้านหนองบัวทา บ้านหนองแดงเมืองสองคอนสะหวันนะเขตพี่น้อง ฮอดบ้านเกิดเมืองนอนล่ะมานอน อยู่เฮือนน้องชาย เฮือนน้องชาย เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บ้านเกิดลุงพล เขาเปลี่ยนใหม่เบิดเด้อ ลุงพลบ่จื่อเลย โอ้โห แต่ก่อน บ้าน แม่เจ้านี่แม่เพิ่นก็เสียพ่อเพิ่นก็เสียไปละ มีไฟอยู่กันเลย มีไฟอยู่ ว่างเปล่าซื่อ บรรยากาศยามมื้อเช้า บ้านหนองแดง พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยลุงพลสิไปเลาะตลาด บ้านหนองแดงบ้านหนองบัว มันว่าเป็นอะไรตลาดอยู่แถวนี้ แต่ว่า ทางเขาก็ยังบ่ทันได้ปู ยางยังบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่เบิ่งเนาะ แดง รถละแล่นมาคือสิไงคุ้ม <laughs> สบายดี เฮือนหลังนั้นเฮือนนะ หลานสาว เฮือนหลานสาว เฮือนหลังใหญ่ๆจังซี่เนาะ มีเฮือนเนาะเอื้อยอยู่นี่ เป็นคนในคือกัน พี่น้องอะไรอย่างอยู่แถวทาง บ่จื่อเลย มีเรื่องผู้ใด ย่างไปบ่ได้รถกายมาสิไงคุ้มเลย โอ้ทางออกไปหน้า ลุงพลได้เข้าที่นี่ ลุงพลออกไปหน้าอยู่นี่ เจ้าจะไปตลาดยามมื้อเช้า บ้านหลานสาว บ้านหลานสาวลุงพล แถวนี้ มันเป็น คนมีเฮือนหลังใหญ่เลยแถว บ้านนะ ที่เขาเจ้าปูทางนี่คักรถ ปูซีเมนต์ ปูคอนกรีต หลายปีบ่ได้มานะลืม บ่จื้อ เปลี่ยนแปลงหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุงพล ไปเบิ่งตลาดนัดวันจันทร์บ้านหนองบัวท่า มันเป็นอะไร บรรยากาศ เป็น ตลาด ลุงพลไป ตลาดนัดอยู่หนองบัวพี่น้อง
บัวทายเลย
หนองบัวท่า โอ้ ทางยังบ่ทันเลย ปูคอนกรีตแถวนี้ บ่ได้เข้าไปซอกเมืองหนองบัวคือว่าโอ้เจริญหลายเลย ทางบ้านหนองแดงเด้อพี่น้อง เข้าไปหนองบัว แถวนี้เฮือน หลังใหญ่หลายนะบ้านหนองแดง ที่เฮือนหลังใหญ่ มีแต่คนมีเงินเหรออยู่บ้านนะ แต่ทางท่านทางนี้แล้วเนี่ยหัวจะเลื่อนแล้วเนาะหนองแดงเขา ทางยังบ่ทันแล้วที่
ทางจะอ้างน้องแดง
ต่อกันเลยน้องแดงกับน้องบัวนะเพื่อน ต่อกันเลยทีเดียวนี่
ต่อกันเพื่อเลยนะ
ยามมื้อเช้าก็เปิดติดเช้าตลาดนัด เดี๋ยวอีกหน่อยไปฮอด ตลาดสิไทยไหม
เอาไปดอง ใช้ เกลือเขาห่อใส่อะไรจังน้อยใส่เหล่าใส่เกลือเขาห่อแล้วก็ใส่ พักเทียมลงไปเนี่ยบอกว่าคันมีลูกมีผัวโอ้ยอยากให้ลูกกินมันสิรักไป ถ้าลูกได้นี่แห้ง น้ำมันมันมีในรถมันก็รักจูบเอา
เป็นไงข้างนอกปะตอง ไม่ได้
ต้องเอาเลยน้ำ
โอ้มันยังแมงดาอยู่เนาะ
น้ำ
แมงดากับมีเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำมันถือทั้ง
ทายกบเนี่ยทายกบเนี่ย เอาตัวใหญ่ๆเนี่ยบักบิ๊กบิ๊กเนี่ย
อ๋อ จับมาบ่ได้ใดเนี่ย
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ยังมีอีกอยู่ไหน ยังมีอีกอยู่บ่ได้โซ่ตัว
บ่ได้เลี้ยงว่าเดี๋ยว
บ่แล้วนี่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 
นี่ว่า ปลา ปลาคอก็ไปหามาเลยวะ
แม่น
โอ้
เดี๋ยวจะตัวน้อย
ธรรมชาติเนาะ
เลยเลยเลย
ครับครับ
ใครยังเงินเขาอยู่เขาไปหามาได้ฝนตกลิ้นตกไข่มันคือกบนี่บ่เงินดอก
เนี่ยมันคือตัวใหญ่แท้ เนาะ จับมา
กบบ้านอันคอยนะ ตัวน้อยบ้านเฮานี่อันตัวใหญ่น้อยบ้านเขาแต่ตัวใหญ่บ้านเฮา
เนาะ
บ้านเฮามันจะรุ่นนี้กบใหญ่
เออ
นี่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  นี่ได้บ้านเฮาตัวใหญ่ได้นี่
เออ
กบเลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงเรา
มาตรฐาน
จับมาแล้ว
ยังตัวใหญ่
บ่ ให้เป็นขี้เป็นตดเป็นหมูเป็นม้าเป็นเงี้ยวก็ได้ บ่เบ้า ให้มาขายย้ำมันน่ะแห้งย้ำมันเด็ด
แถวเฮา มีแต่กบเลี้ยงแล้วตัวใหญ่
จะมาจากบ้านไหน
บ้านก็ดี
โอ้
กบตรง
คนมีครับ
มันนี่ได้ป่าตองได้บ้านไหน
กระดอง
ปลาเซ่วะ
แม่นป่าเมา
บ่เอามาที่เซ่วะ
โดยมาเส้นแหละบักเมาบ่ล่มนี่ล่ะ
โอ้
เซ่
มันมีตัวใหญ่ไปเลยเนาะ
ยังอีกพี่บักใหญ่ๆน่ะ
เอาเซ่เลย เซ่บางเยียงเลยวะ
โดย
โอ้ มีปลาตองใหญ่คนนั้นเลย
มันก็จะอึดเลยเดี๋ยวนี้ ตะกี้แถวน้องแห่งไรเลยแถวน้องหลวง
เนาะ
น้องหลวงน้องเดิน
โอ้ขายกระปุ่นเด้อ
มามา มาเด้อมาเด้ออุดหนุนกันเด้อ
ใครเบิดเหรอวะ
วงเราบ่ได้มาเนาะวง
ไม่ยากเลยนะ
ฮะไม่ยากเลย นี่ก็ถึงนะ
ไปยามบอก
ขายดีเนาะกระปุ่นนี่
ไม่เผาจังหวัด
เจ้าน้อยบุญน้องบัวได้เลยเนาะ
เออบางไพ่แล้ว ที่ซี
มันก็ตั้งเช้าแล้ว
สื่อน้ำ
โอ้
เออ
กะหล่ำปีก็มีเนาะ
เห็นบ่บักทั่วทั้งนั้นนะ
นี่
ทั่วบ่มี
เออหาเราทั่ว
สวัสดีบ่มี จับ ก็ว่าพวกแม่ก็มาว่ะ
ทุเรียน แพงว่าทุเรียนเอามาใช้ทุเรียน เอามาจากไทยวะ โอ้ ซื้อมานี่หยัง ว่า ใต้ LAO เขาก็มีเนาะ
ประมาณเดือน8เดือน9
โอ้ โอ้มาจากไทยมาก็ไทยเหรอวะ โอ้
เจ้าเป็นคนใต้ เจ้ามาแต่ใต้
มาเป็นเออคือ
มาแต่ปากเซ่
มากระโปเนาะ
เขตปกครองบริเวณ
มาจากใต้ไปเลย
ซ้ายตลอดบริเวณเมื่อบัก
ครับ โอ้ไม่ขายยังเนาะไม่ขายเนี่ย
ซาลาเปา
ซาลาเปา
เอาเปลี่ยนมาที่ซอยแล้ว
ลืมหมุนเงิน
ขายยังบ่
ลืมหมุนเงิน
โอ้ขายหนัง
นางเวียงซื้อซอยเลยสิ
หนังควาย ยำบ่ได้แล้วแขวรุ่นเบิดเลย
ที่น้องเมียลูก
มา
เมียลูกน้องวัด
โอ้เมียรู้อ่ะ
มาซื้อซอยเนี่ย อยากตายไป อยากตายไปฮอดเวียงกูเอาเจ้ามีบักสิบ่
โอ้ผักกระเด็กก็มีเนาะ
มื้อหน้าบ้าน เองมาซอยเด้อมือบุญบ้าน บ้านจะปงเขาญาติบัก
โอ้ขายป่ายังนี่
เบิด น้อย บ่ได้ขาบหัวมาได้ขึ้นเบิดมันปง
เอามาใส่มาตะคองว่ะ
ท้องละมีน้องดอก
โอ้ ผักเด้อตลาดบ้านหนองบัวเด้อนี่พี่น้อง ตลาดบ้านหนองบัวท่า
สบายดี
โอ้ยโตวะโอ้ย
เจ้าบ่จื้อข่อยบ่จักแหน่
โอ้จื้อบ่ได้แล้ว
นานบ่จื้อคนนอก
ได้ปี
พุ่นบ่ได้อยู่ทางนี้
ก็จะขายของ โอ้ไผนอนนี่เนาะ
มาซื้อซอยมาได้เนี่ย
มาเมื่อวานน่ะ มาตอนแรกเมื่อวาน
ชื่อแตงซอยนะ
ก็ เม เปรี้ยวเพี้ยนชื่อ อานาง
ก็ถึงแล้วนี่เดือนห้า
เนี่ยมาแล้วนะ
นอนอยู่โลกออกมานั่งขายน้ำเมียนะ
โอ้คักๆตลาดบ้านหนองบัวนี่คือคักดีวะเนาะ
เส้นได้แบบถ้าใส่เขากินขาดแต่ยังไม่จ่ายก็ได้เพิ่นว่าบ่ได้ว่า ซื้อได้เส้นได้ที่เพียงเด้อ10 บาทพี่น้อง10 บาทเอ้ย
ซื้อได้เส้นได้
เส้นได้
โอ้เอาคักใช่วะ ซื้อได้เส้นได้วะซั่น โอ้ปิ้งเขาขายอันนี้นี่
เอาซื้อเอาปิ้ง
ขายเท่าไหร่วะแม่นี่
ก้อนละ10 บาท
ค่าไข่วะ
3 ก้อนเช้า3 ก้อนเช้า
มันยำมันดูเพียน
ยังอะไร
แซ่บเลย
จะได้นะ
ฮะ
เพราะว่าพอเพียนตื่นแต่เช้าใช่เพราะว่าคนลง
อันนึงเมื่อเอาสอง บ่หาเลี้ยวหายานางเด้อ
บ่มีเงินบาทอยู่ เดี๋ยว
บ่โลกแต่แทน
จีท่าไข่พี่น้อง
โลกอีหยังก็โลกง่วง แฮชแท็กแฮชแท็กมันแมนอยู่บ่หรือเขา
โอ้แซ่บวะ มันมีจีท่าไข่
เขาจังว่ามันบ่อยากสิ
ตลาดบ้านหนองบัวพี่น้อง
กูจะให้ยืมเงินกูจะให้ยืมเงินเราบ่มีเงินเรายืมบอกเอาไว้แหละ
เจติไทยตัวเบิดตลาดบ้านหนองบัว กินกับจีท่าไข่ก็ โอ้แซ่บแซ่บ
มันยังแข็งอยู่ ซุปเปอร์ป่าวะ
ตลาด
โอ้ผักปีกไก่
ไก่
จะแซ่บเด้อตัวน้อยๆเนาะ โอ้ตรงนี้ก็จะขายซีนเด้อ ตลาดหนองบัวท่า ตลาดนัดวันจันทร์คึกคักดีวะ ขายสีหยังเนาะสีหัวบ่ โอ้กินหม่ำมัน
แบบ แขก
โอ้ปิ้งปลาดุกจะเอาไปแซ่บเลยวะ
ปลาดุกก็มีเหมือนกัน
เนาะ
ไก่
ขายของ โอ้กล้าขายวันนี้
เออ เบียร์ฟักไส้บอกเพิ่งเบียร์ยังนี่นะ
ผักนะ อ๋อเดี๋ยวใส่
มาเสร็จแล้วเบียร์ยังนี่เสร็จแล้ว เบียร์ยังนี่นะ เบียร์ฟักไส้ เบียร์มาละ
เออ
มาเด้อขายเล่ขายเล่ทำไมโลละ40 40
โอ้ก็มีเนาะบักบัวยามนี่ก็มีว่ะ
นี่
ตัว
ป่วยแล้ว
บาท 10 บาทจ้า
บ่
จะป่วยแล้วมันเป็นแต่หัวปี
ครับ
ก็คือว่ามันเป็นในยามหนาว
มาซื้อมาซื้อเด้อ
ยามนี่ก็มี
เออ
อ้อเนาะ
ทำงานอยู่ในโยงไทยนา ปรุงยาปรุงหยังอีก
นี่แถว คน
แก้ว
แถวหมกเพชร
โอ้สบายดีสบายดี
ยังคือเห็นมีหยังยังเมียเขาก็มาให้200กันหนึ่ง ลืมเงิน นั่งได้บ่ทัวเราสุดทัว
กุ้งยักษ์
กุ้งมัดกุ้งมัด
โอ้ตัวนี้น้อยเนาะ
แม่น
โอ้เอามาจากคลองหัว
แม่น
ไปเห็นอะไรเอา
ใส่หลอด
โอ้ใส่รอบ
ของชาวบ้าน
โอ้มันจะตัวน้อยเลย
เอาซอยบ่
เนาะ
น้อยแต่ว่าก้อยแซ่บ
แม่นนั่นแหละ
เอาซอยบ่3 ถุง 50
โอ้โหอันนั่งเราซื้ออยู่บ่ เราไปซื้อวะโอ้น่าเราสิซื้อ ตำกินแซ่บเดี๋ยวจึงตามเรา
เพราะว่ามันฉลาดได้ไม่กล้ามัน ตามเมียนางมาก่อนสิ
เบิด ทงตัวไหน
เมียมอไซค์บัดทึมเด้ เหี่ยวไทย
โอ้
สีบไข่บักตา
ใส่ลูกไอ้ไทยนะ ไอ้ไทยสุไม่พังเอานี่
โอ้
เขาก็เป็นร้านในน้ำร้าน
ไปอันปลาอะไรกับเอาออกมา
เออค่ะแล้วก็ใส่ถุงบ่ได้แช่น้ำเด้แช่น้ำมันจาง
เนาะ โอ้
จะเมื่อเอาทั้งบ้านจะพวก
เออก็ได้ผัวเขาลงมาเอาบ่ได้มา
โอ้ผู้พายเยอะหน่อย
เออเป็นผู้พาหั่นแหละ
โอ้
ด้าน3-4 สอบ เขากล้องแล้วเพิ่น
ตะกี้ว่าจะบวชเป็นจั่วน้อยว่าตีกองนี่นี่แหละ
ตีหัวกองหัวไม้
โอ้ยคักเด้อน้องบวชเด้อนี่ นี่ไง โอ้ทางบ้านน้องบัวเด้อนี่เด้อ
นั่นเด้เรามาทางอยู่เลย
โอ้ลงมาอเมริกา
ดูเป็นทะเล
โอเค
ดู มันเรือ
เออ โอ้ ครับครับครับ เขาปัว คอนกรีตเปิดแต่บ้านหนองบัว พักเด้อ โอ้งามเนาะบ้านหนองบัวเนาะบ้านนี้ ผู้คนกรีดเบิดล่ะ นี่ที่ โอ้มันเป็นสามแยกเลยอยู่บ้านหนองบัว มันเป็นสามแยกอยู่นี่ พระเจ้า ปูคอนกรีตเบิดเดี๋ยว โอ้ พักเนาะบ้านหนองบัวนะ เมื่อตะกี้มันเป็นสามแยกเลยอยู่นี่เนาะ ทางนี้ก็ไปแยกไปทางนั้นทางนี้แยกไปนี้ เขาก็เลยตั้งเสาไฟฟ้าอยู่นี่ โอ้ก็จะเห็ดคักแล้ว โอ้ไม่ขาดมันพอดีตั้งขายอยู่นี่เลยเนาะครับ โอ้คักแล้วบ้านหนองบัวเดี๋ยวเนาะ ปลูกเขากรีดเบิดล่ะ จะปลูกคอนกรีตเบิดล่ะ ทางลงไปวัด บ้านหนองบัวท่าพี่น้อง ห้านเธอเนี่ยเขาก็คึกคักดีนะ พอมันเป็นคอนกรีตนะ คืออยู่ในเมืองหรือเปล่านะ
ชื่อบ่